สวัสดีค่ะ มาพอกับแอนในช่องแอนนี่ฟินค่ะ มื้อนี้แอนกลับมาที่เก่าเวลาเดิมค่ะ จุดนัดพบมื้อนี้มากันสามคนจ้ะมากับพี่ตะวันกับหมู่พี่ลุงอีกคนนึงจ้ะอยู่ข้างหลัง มื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้นี่อ่ะ มันติดลบมันหนาวจนติดลบนะจ้ะเฮ็ดเป็นน้ำแข็งจ้ะ มันแข็งเลยไหมแต่ว่ามันสิเก็บง่ายเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเก็บ แต่ว่าแอนสิบอกว่าอ่าคลิปที่แล้วที่แอนลงที่มันเป็นอ่า อ่าที่มันเห็นให้เวียนหัวนะจ๊ะแอนแต่ขออภัยหลายๆเพราะว่าคลิปที่แล้วแอนมาเก็บเห็ดตากฝนแล้วมันหนาวกล่องมันสั่นแห้งแอนก็ต้องขออภัยในความที่แบบเฮ็ดให้เวียนหัวที่หมุนกล่องแอนก็สิพยายามปรับนะจ๊ะเนาะในคลิปนี้กับขออภัยกราบขออภัยหลายๆเนาะจ๊ะจังไดก็เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งกันเลยจ้าโอ้ยหนาวแห้งจ้า เนี่ยจ้ะเห็ด อันมื้อนี้บ่หาแต่ใส่อัน มีดตัดเนาะจ้ะบ่หาแต่ใส่กรรไกรกรรไกรแอนเอามาอยู่แต่ว่าเห็ดมันแข็งจ้ะ อู้น น้ำแข็งเกาะมันจ้ะ หัก หักเปาะเปาะเปาะเอาเลยแม่จ้ะ นี่ พูนเบิ่ง โอ้ยเบิ่ง เบิ่งเดี๋ยวสินั่น มันแข็งแห้ง ให้ก็เฮ็ดกรอบปะนี่จ้ะ <laughs> เบิ่งมันกรอบแห้ง สิเอาไปละลายเอา อันรอบที่แล้วได้ขามันยาวรอบนี้ขามันบ่ยาวเพราะว่า อันมันหักน้ำน้ำแข็ง เบิ่งจ้ะเนี่ย โอ้ยเบิ่งโอ้ยอันหนาวแห้งจ้ะ ขออภัยอัน น้ำมูกไหลเบิ่งเบิ่งจุ่มนี่เบิ่งน้ำแข็งจ้ะ เบิ่ง เบิ่งสิ ดึง โอ้ยคลิปที่แล้วเวียนหัวเนาะจ้ะหัวสากแอนกับเวียนหัวคือกันเด้จ้ะแต่ว่าคลิปนี้แอนสิพยายามเก็บสะสะให้เบิ่ง พูดเบิ่ง อันนี้น้ำแข็งจ้ะ อันดึงออกมาหากมันก็บ่ออกมานำเพราะมันแข็ง เอ้ยอัน ขามันแม่จ้ะบ่แม่นหาก มันก่อกัน มัน โอ้ย นั่น มัน โอ้ย มึง พูนจ้ะ อืมมึงมึง มึงจ้ะนี่โอ้ยงัดงัดเอาจ้ะมันแข็งโอ้ย ขามันบ่ได้มันเป็นน้ำแข็ง โอ้ย จ้ะ มาหาเก็บเห็ดแข็ง นี่จ้ะ ว่ามันหลีอยู่ในหยาเดี๋ยวขอไป พูดหมู่เพิ่นเก็บอยู่ฝั่งทางบน พี่ตะวันกับอันพี่ลุงอยู่ฝั่งทางบนจ้ะ อันสู้แห้งก็บ่ได้จ้ะสู้แห้งแล้วมันหัก สู้แห้งกะหัก มันแข็ง นะจ๊ะ มาเบิ่งมือนี้สิได้คนละจักถังกัน โอ้ยนั่น ขามันหักก่อนมันแข็งโพด โอ้ยเอาได้แต่หัวมัน มันติด จ้ะ มันติดไหม นี่จ้ะ นี่จุ่มหนึ่งจ้ะ แล้วสิ พยายามเอาอัน ให้มันขายาวๆกว่า มันสิได้บ่ จ้ะ แข็ง สีหนาวไปไหนจนเฮ็ดเป็นน้ำแข็งหมด ไปจ้ะ นี่จ้ามา มื้อนี้เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็อัน เดี๋ยวก็ครึ้มเนาะจ้ะเบิ่งพูน จ้ะ นี่จ้ะ
เก็บมันบ่มีจะเก็บเนาะ
มัน มันแข็ง
เออมันคือสัก
สิพยายามอันเอาขามันให้มันได้แต่ว่า
อืม
ถ้าอันมันบ่แข็งมันสิงามตัวนั้นของไอ้
อืม
ของพี่บอกไอ้แอน
มึงจ้ะ
อืม
มาหาแต่ตัดขาเลยมันนั่น
ไม่ไปตัดขาเลยคือว่า
โอ้ย
มีดหมดเลยเดี๋ยวใส่ให้เลย
ปุ่น เสียงถิ่มใช่ กระตาปอกปอกน้ำแข็ง <laughs> ซ้ำว่าถิ่มน้ำแข็ง ซ้ำว่าถิ่มน้ำแข็งใส่กระตาจ้ะ
เอาที่เขา
<laughs> พูด เสียงเห็ด โอ้ยน้ำแข็ง เอาหมอดไว้ จ้ะ มันจ้ะ พี่ลุงย่างๆขึ้นเขาได้ปวดแอวเด้ มื้อนั้นรอบที่ได้ไอ้มาน่ะปวดแอวแห้ง
ปวดแล้วใช่ไหม ปวดไปเบิดเลยเขากินเขา
อืมเขามันสูง จ้ะ
เขามันเขาสูง
พูด นี่จ้ะ ไปจ้ะ หาต่อไปทางพุ่น เนี่ยจ้ะเบิ่ง
พุ่นน่ะที่ไทยลุงเบิ่งน่ะลุงกุ้มนี่น่ะลุงแต่มันบ่เกิดมันหนาวก่อนเห็นบ่น่ะไปเก็บน้ำแอนพุ่นน่ะ
เนี่ยจ้ะ เออ
จากทางกันพุ่นน่ะ
พุ่นข้างหน้าพุ่น
ตายอยู่อ้อมเก็บมัน
เห็นไหม
อยู่ข้างหลังดากมันด้วย
โอ้ ยมาจ้านี่เก็บเอาพี่ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหลายแห้ง พุ่น
ว้าวพุ่งดิ
เห็นบ่
อืม
ที่เอาข้างล่าง
เนี่ย จ้ะ
เก็บที่ก็ได้ก็ได้เก็บข้างบนนี่ไหล
นี่ แต่อันนี้มันเริ่มอัน มันเริ่มอ่อนแน่ละเนาะอัน บ่แข็งแห้งคือจังฟังที่เฮาเก็บมาเมื่อกี้ แต่กั
อ๋ออ๋อ
พระอาทิตย์ถือกันนี่มัน
ทีนี้พุ่มพี่เกิดลงในแอน พี่เด้อ
เก็บว่าเป็นหยังเจ้า
เก็บ
ยังเทิง
เก็บเก็บพี่ตะวัน
ที่ย่างก่อน
ย่างไปใส่อีก
อยาก เทียบข้างบนเต็มแอนขึ้นมาอยู่เลย
แม่นบ่เอาอีกแล้วให้คอยขึ้นเขาอีกแล้วพูด
โอ้ ข้างใน
อย่าเฝ้า
เดี๋ยวเอาข้างล่างก็ได้
โอ้ย ซาลาบาสิกิน เมื่อย ขนาดย่างใกล้ๆได้พี่ลุงเอ็นบ่ค่อยได้ออกกำลังกาย ก็เลยเมื่อย
ตายบ่อยที่เราบ่ธรรมดาจริง
พี่ย่างไปส่งลูกเลยเนาะ
อ๋อ
ไปเรียนเนี่ยพี่ย่างไปส่งลูกก็ไปกลับกับกิโลครึ่ง
อ๋อมีนาล่ะก็เลยอัน
เออพี่ย่างไปส่งลูก <laughs> บางทีเครียดเครียดกับผัวเนี่ยพี่ก็ไปย่างอ้อมไปด้านปัจจุบันเนี่ย
อืม อืมแอนก็อันไปส่งลูกก็อัน
ชั่วโมง
นั่งรถไปมันหนาวขันยาง
บ่ว่าอันนี้พี่ขับรถบ่อันนั้นเนาะบัดนี้ไอ้
ใช่ละ อืม
แล้วมันก็บ่ได้ไกลเกินไปสินะ
อืม
เขาก็ย่างอารมณ์ดีเขาก็ห้องเพลงไปอารมณ์บ่ดีเขาก็ขากันไปทำทาง
นี่ <laughs> ลบกับลูกไปหอมยังวะ
ลบ
ลูกแอนนั้นยังมือเศร้านั่น ใส่เสื้อผ้าก็ยากยาก บ่อยากห่อใส่เสื้อผ้า
โอ้ ยบ่ บ่เกินกันดอกมัน
โอ้ย
มันแล้วแต่บางอารมณ์บางมือเขาซื่อดอกบางมือโอ้ยพี่จะจะได้ใส่
สู้มือเอาโลดพี่ลุงเอ้ย ถ้าว่าแต่ไปโรงเรียนมันไปหลีพากันไปหลีล่ะ บทบาทเพิ่นบ่อยากไปโรงเรียน
ต้องเบิ่งหมู่มีก่อนไอ้เขาจะตื่นก่อนเจ็ดโมงอะนะ
อืมโมมิ
ก็เออก็เบิ่งหมู่มีก่อนให้อารมณ์พอเย็น
อืม
เอาน้ำเขากินเอาแตงแน่บางทีกับขนมปังจะครึ่งนึงครึ่งน้อยจริงๆ
อ๋อ แอนหายไปกินอยู่โรงเรียนเลย
เขาเรียกก่อน ก็ไปกินโรงเรียนนั่นล่ะแต่ว่าคือคือว่าบางบางครั้งเขาขอ
อ๋อ
แบบเออขนมปังจะกินนึงแบบคู่ละครึ่งน้อยๆนะ
อืม
เที่ยเขาอยากกิน
มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ หักจ่อย
เนี่ยเอานอนมาได้แล้วแต่อารมณ์เขา
อืมหักจ่อยบ่
หลายสิ่งเพิ่งอ่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆเดินขึ้นมาเรื่อยๆนั่น
ต้องย่าง ขึ้นเขาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งจังหวะทั้งยังกัน แข็งก่อน
นี่จ้ะ
หายใจออกมามันสดชื่น
อืม มองที่ละ
อืม
โอ้ย
สมองนะ นี่ไปเฮ็ดโล่งโจ้ง
เจ้าแม่นาขึ้นมาเป็นไม่น่ะลุง
ฮะ
เห็นว่าน่ะ
จ้ะ ดอกนึง
เออก็ค่อยอันนี้กันไปเรื่อย
โอ้กระตาทับเห็ด
ที่ได้ได้มันแข็งก่อน ถ้าบ่แข็งคือที่อ้อยช่วยก็ยังไม่นั่นด้วยแอนเนาะ
อืม พูด เสียงอันทีมเฮ็ดห้าก็ทีมน้ำแข็ง
อืม
เห็นไหมลุง
จ้ะ จ้ะจ้ะผมก็เลยไปหอดมัน เห็นเห็นเห็นน่ะ เห็นเห็นเห็นเอาเอาข้างล่าง
เก็บเอาเก็บเอา
อืม
พูด
ท่านมาเก็บกับแอนเถียข้างบนน่ะแอน
เก็บ
อืม
จ้า
เดี๋ยวแอนกับสิทยอยขึ้นไปเดี๋ยว ให้แอนทำใจก่อนขึ้นเขาอีกแล้ว แอนสิ เก็บ ลัดเลาะขึ้นไปนี่แหละยาย ว่าปวดแอวได้บ่เนี่ย แป๊บเดียวได้นี่ จ้ะ ฝั่งนี้ อันถือกระตาทั้งขู่ทั้งกระตาทั้งถุง นี่จ้า นี่ จ้ะอืม กระตามาไว้ใกล้ๆเห็ด
ลุงเห็นว่าน่ะลุงมองหัวโตตัวนี้
เห็น
ตรงขบวนตรงมาแล้วจะไม่เห็น
โอ้ยหนาวหนาวหนาว พี่น้องเอ๋ย แดดกับบ่อุ่นดอกจ้ามีแสงแดดบางเทื่อ แดดก็มีแต่แสง
อืม
โอ้ย แน่ มันหักล่ะ มันแข็งแห้งจนมันหัก
หน้าไอ้หน้าร้อนหน้าหนาว
เห็ด แข็งโพดโพ เก็บเห็ดเก็บเห็ดน้ำแข็งจ้า หรือเฮามาเช้าเกินไปบ่ บ่เช้าละสิเที่ยงแล้วเนาะ
ถ้าเป็นเดือนนอกเวลา
<laughs> จนไอ้หนูหิวเขาอะดิ โอ้ยเอาหยังกับแอนแอนหิวตลอดเวลาเด้ เอาจ้ะ
เดี๋ยวจำๆเอาจับข้อจำๆเอาละ
มันแข็งจ้ะมันแข็งมันหัก
จับจำๆเอาจับข้างบนไม่ใช่หัก
มันบ่ได้สู้นแล้วมัน หักแล้ว บางดอกมันหักไว้ไหมยาย
เนี่ยบางอันอยู่มองให้หลุมแม้มันนิ่มหรอแม่ บางอันอยู่ในหลุมมันนิ่ม
นี่จ้า มาเอามันหักไว้ นี่ มันหักแล้ว จ้ะเอากระตั้งมาใกล้ๆจ้ะ โอ้ย ใช่ละนี่จ้ะข้างใน จ้ะโอ้ย หัก นี่จ้ะ จุ่มนึง มันเถามันแห้ง
มันเกิด หนาวก็
เออแม่นอยู่ที่แข็ง
หนักคุ้มนึงลุ่มมาตรงต้นไม้เนาะ ดอกไม้
บางจุ่มกับจนเถาล่ะ
เออมันเผาไง มาว่าท่านหนัง
อืม
เตรียมไปอยู่ในซอกหลุมแน่แอน
แม่นอยู่
แล้วมันซอกหลุม
เออมันอยู่ซอกหลุม
เขาเดี๋ยวไปเห็น มีคน
บางเทื่อกับโบโหมันเถาแห้งวอันมันบ่แล้วเนาะ มันแข็ง
เรียกว่า
เก็บไปทางไหน นะจ๊ะ
เดี๋ยวมันแข็งพี่กระดึง
น้ำแข็ง
มันจะงามได้ค่ะเลี้ยงอ้อยซอยได้ละล่ะ
อืมงามเนาะ
เออ
มันเริ่มอ่อนแล้วล่ะ
นั่นแหละจะไปปังไหนพี่ตัวที่ที่อ่อนข้างย่างข้างในอีกเดียวบัดนี้กินข้าวมีแห้งข้าวย่างไปบัดนี้
อืม
ย่างเรื่อยๆ
เออโอสวาในภาพกินเขาเนี่ย
หมดกันนี่พาไปกินข้าวแล้วพาย่างไปข้างในบัดนี้
โอ้ย
เอาอีหลี
มาหอดกับสิกินเขาก่อนเนาะยาย
อืมมีข้าวกินน้ำมีมีแห้งพาย่างข้างในอีกเลย
อืม
ข้างย่างมันข้างข้างในมันไปไกลไปลึกอยู่
เบิ่งจ้ะพี่พูน มึง
ไม่ดีค่ะเก็บ
สิได้ให้เบิ่งก่อนเจ้าค่อยสิเก็บ
เก็บเก็บ
พูด
เก็บบ่ไม่ดีขาดังกุ้มมันไม่ดีค่ะ
หลายคัก พูด ป๊าด เบิ่งอ้อมข้อมันหักแล้วอันนึง มันอันแข็งแฮะเบิ่งจ้ะ มา อันก็สิ เก็บให้เบิ่งเป็นช่วงๆไป เนาะจ้ะ เก็บเอาพี่ลงพี่อยู่ข้างล่างพี่ก็มีเด้อ โอ้ย ทั้งหนาวเก็บ ปุ่น พี่ลงก็ฟังนะปุ่น เก็บเห็ดตะมูมีหมูเก็บเห็ดกระมวล โอ้ย
อยู่นานๆ
อันไปผู้เดียวกันแนมหน้าแนมหลังย่านย่านทั้งหลังแม่ อัน
วันนี้กองบักใหญ่เลยนี่
แต่พี่เอิญมาเก็บเอาเดี๋ยวจะบอกเก็บเอาจะบอกเก็บเอาเก็บเก็บ
พี่ตะวัน
เก็บเก็บเอา
เอิญเก็บรถเห็นแล้ว
เนี่ยกองบักใหญ่เลยนี่
เบิ่งป๊าด
พี่เอิญมาเก็บเอาเนี่ย
ปุ่น
เด็กน้อยมาตูตามผู้เฒ่าดอกเก็บเอา
เก็บเห็ดกับหมู ปุ่นนะก็ยังว่าแอนถือคติ เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดยังว่าก็ยังว่ายามน้ำกลเล่าเอา
บอกเขาเก็บไม่ใช่
ให้หาเองยังว่าตายังบ่เห็น
อืมเดี๋ยวไม่เห็น มันลง
โอ้ย
เก็บไปเก็บไปไป
นี่เด็กพี่ลุงอยู่ข้างหลังนี่แอนพี่ลายอยู่มาพี่ ข้างหลังพี่
อ๋อ
โอ้ยมา เสียดายแต่มันหักนี่ล่ะ เสียดายแต่มันหักเนาะ โอ้ย ทั้งคูเคาะคุ โอ้ยอัน ยังแข็งอยู่ เอาไปใส่เอาไปกินข้าวหรอบ่ จ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยหักเปิดและจ้ะมันแข็ง ซูนแห้งก็บ่ได้ โอ้ย ดอกหนึ่งข้างในเดี๋ยวแอนเอาขู่มาใส่ก่อน จ้ะ มาจ้ะนี่จุ่มหนึ่ง โอ้ยหนาวหนาว เฮ็ดน้ำแข็ง คุณจ้ะ โอ้ย มันบ่ได้ขามันมันขาดก่อน น้ำแข็งจ้ะ โอ้ยหนาวแห้งจ้ะ ปูด จ้ะ ก้อนน้ำแข็ง อือ จ้ะ เนี่ยจ้ะจุ่มหนึ่ง มันแข็งแฮะ พูน ยายตะวันเอิญหากันอยู่ จ้าแอนยูพี่ เอิญหากันสิไปกินข้าวก่อนจ้ะ จ้ะ ว่ามันเก็บยากจ้ะอัน มันแข็งไหม จับย่าย่าเดี๋ยวอันเก็บจุ่มอีกก่อนเด้อ เอิ้นหากัน <laughs> อย่าลงปลา ย่านกันหลงปลา เอิ้นหากันเป็นระยะระยะเอา ถ้ามันดอกหน่อยแห้งก็บ่เก็บดอกจ้ะ มันเก็บยาก เนี่ยจ้ะ เนี่ย โอ้ยดอกใหญ่แห้งจ้ะ จ้ะ โอ้ยดูของเธอเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตบ้างขู่ก่อน สีเต็มตาละจ้ะแป๊บเดียว มันหนักย่อนน้ำแข็งน้ำนั่นละจ้ะ โอ้ยหลุด นี่จ้ะ เนี่ยจ้ะ อือ ได้เอาหยาแห้ง เนี่ยจ้ะ ดอกหนึ่ง มันอยู่ใต้อัน อัน เออใหม่นี่ โอ้ยแข็งหมด โอ้ย ต้นเน่าแล้วจ้ะบ่เอามัน นี่จ้ะ
แม่มึงเลยกูซาเรียกงาม
ย่าตะวันล่มคู่เฮ็ดขวมค่ะ เบิ้งเบิ้งไปจ่อเบิ้งย่าตะวันคู่เฮ็ดขวม
โอ้ยมันบ่ขวบหลายปานนั้นเด้เห็ด
โอ้ ยนั่นตัวล่ะ
งามๆมึงเนี่ย
ให้ย่างระวัง
มื่นกิ้งใหม่เด้พุ่นน่ะ
ขวมเบิด เออดีตัวขวมบ่เบิด นั่นลุกลุกลุก
บ่
โอ้ย
โอ้เสียดายเด้
กูอัน <laughs> มามาระวังย่างระวังอี
เสียดาย มันมันกิ้งไม้
รอบที่แรกจะห้าตกหลุมเนาะคนละหลุม
มันดูกิ้งไม้เท่าไหร่
โอ้ยยังมา ไปไปหาตัว
มาลุง มักเอียน
มาเก็บเนาะยายนี่จ้ะมา
มันพี่มักเนี่ยไม่ได้มา ออกนอกบ้านพร้อมเจ้าที่ไปใส่มาหล่ะเขาไปเจ้าที่ไปใส่ดีไปเก็บเสียดีกว่าไปป้าดีกว่าว่าเอียน
พูดเก็บคนละมุมทางนี้มุมหนึ่ง ทางนี้มุมหนึ่งจ้ะ
พักผ่อนสมองอีหลีเด้
มันมีแห้งเลยย่างลง
อืม แล้วไปข้านไปมีคนน้ำคนสินะดูน้ำปลาคุยกันอยู่สะดวกสบายดีกว่า
อืม
น้ำกันก็ไม่แต่นั่นกัน
บางความแข็ง
ทานมาปลาสะดวกสบายใจ
อืมจ้ะ
อ่ะคือดันโดนไป
ปีกายพี่ยังมากับพี่ตะวันต้องหลายพี่
อืม
น้ำกันสองคนต้องน้องต้องน้องแอนพี่แอนทำไมเก็บทีละ
อืม
ไปบน
มันหลายอยู่
เดี๋ยวจ้ะ
สำลักล่างเลยนะ
สิเต็มตาแล้วจ้ะ โอ้ยหนาวหนาวหนาว มาจ้ะอีกจุ่มนี่จุ่มหนึ่ง
มันหนึ่งเอาที่เป็นไหนแทนไปถึงมันหนังมันแทนมันหนัง
จ้ะ
ที่บอกว่าอยากให้ดอกให้น้องกินมันเวลามันเกี่ยวกับโตนั้นก็ยากลูกอ่ะ
อืม อืม
บอกเอาไปกินแม่งก็กินไก่กิ๊บตานั่นหรอกไม่ให้ได้ที่สิบบาทหน่อยบอกเขาเอาไม่หรือเปล่าถังเก็บแล้วกันนะที่ตะวัน
อืม มาจ้ะนี่ โอ้ยดอกงามแม่มา พูนนะ
มันช่วงมันมัน
น้ำแข็ง
ช่วงช่วงก็อยากช่วงอยากกันนะ
เออบางทีนึกอยากกินกระเทียมนึกอันนี้ก็กินก็เอาไว้เหมือนกันล่ะ
โอ้ย
เออเป็นเดือนบางทีหนูก็
มา เนี่ย
บ่ใช่คนอันนี้ตะเกียเด้เป็นเดือนบางเดือนสองคุณจังคิดได้ก็เอามากิน